สวัสดีค่ะ ในหัวข้อนี้เราจะมาทำการออกแบบรายงานนะคะ รูปแบบของรายงานจะเรียกว่า Layout สำหรับ Layout แรกจะเป็น Layout ของยอดขายของสินค้าเปรียบเทียบกันแต่ละเดือน เรามาดูรูปแบบของ Layout กันนะคะ Layout ที่เราจะทำนะคะ เป็น Layout ที่หนึ่ง คอลัมน์แรกสุดเป็นชื่อสินค้าเรียงลงมา ในแต่ละแถว ตรงนี้เรียกว่า New Row คือชื่อสินค้าบรรทัดล่างสุด จะเป็นยอดรวมของสินค้าทุกตัว ส่วนคอลัมน์นี้เป็นยอดขายในแต่ละเดือน พอเดือนไหนไม่มียอดขายสินค้าตัวใดเลย ก็จะไม่มีคอลัมน์นั้นค่ะ ตัวเลขในคอลัมน์ ถ้าตัวเลขคอลัมน์นี้เป็นเซลล์สินค้า A มียอดขายในเดือนหนึ่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เท่ากับตัวเลขนี้นะคะ แต่ตัวเลขล่างสุด ตรงบรรทัดยอดรวมคือ ยอดรวมของสินค้า ยอดขายของสินค้าทุกตัวของเดือนหนึ่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ ส่วนคอลัมน์สุดท้าย คือยอดรวมเหมือนกัน แต่เป็นยอดรวมของสินค้า ยอดรวมตรงบรรทัดนี้เป็นยอดรวมของสินค้า A ค่ะ สินค้า A ขายได้ทั้งหมดทุกเดือนรวมกันเป็นตัวเลขเท่าไหร่ คือตัวเลขที่ช่องนี้ค่ะ และตัวเลขในช่องนี้ คือยอดรวมทั้งหมดของทุกสินค้าและทุกเดือน ช่องนี้จะเรียกว่า Grand Total นะคะ เมื่อจำ Layout ได้แล้วเราจะกลับไปที่โปรแกรมค่ะ เราเข้าที่ Business Intelligence หรือ บี ไอ และเข้า บี ไอ ดับเบิลคลิกค่ะ เลือกที่ระบบขาย เลือกเมนูวิเคราะห์การขาย ดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ เลือกช่วงข้อมูลเราจะเลือกช่วงเป็น ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง สองห้าห้าสอง ถึง สามสิบเอ็ด เดือนสิบสอง สองห้า สองห้าห้าสอง กดคลิกปุ่มโอเคนะคะ ตอนนี้เราจะใช้ข้อมูลของบริษัทตัวอย่าง คือข้อมูลของบริษัท คริสตัลฟอร์มูล่าจำกัด ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สามสิบเอ็ด เดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แต่ถ้าผู้ใช้งานกับข้อมูลตัวเองที่ เอ่อ ที่คีย์ไว้แล้ว สามารถเลือกช่วงวันที่ของเดือนที่เราทำงานได้เลยค่ะ ตอนนี้ เอ่อ โปรแกรมดึงข้อมูลเพื่อมาทำ บี ไอ สำหรับ บี ไอ ที่ใช้อยู่จะเป็นลักษณะของ Operational บี ไอ ซึ่งสามารถจะเรียกดูข้อมูลที่เราเพิ่งคีย์เข้าไป โปรแกรมก็ ตอนนี้เราได้หน้าจอ Pivot Grid นะคะ เรามาที่ เอ่อ taskbar ด้านล่างจะมีวงกลมเป็นสีเขียวส้มนะคะ เราจะได้เป็น Pivot Grid ตอนนี้จะมีคอลัมน์เป็นวันที่ชื่อสินค้า ชื่อย่อสินค้า ชื่อสะ เอ่อ เป็นมูลค่าก่อน แวต มูลค่าหลังหักส่วนลด เราจะนำคอลัมน์ที่ไม่ใช้นำออกไปนะคะ ถ้าเป็นคอลัมน์ที่เป็นตัวอักษร เราจะใช้เมาส์คลิกซ้าย ที่คอลัมน์ที่เราไม่ต้องการ แล้วก็ลากไปวางไว้ด้านบน ที่ว่างด้านบนนะคะ ชื่อย่อสินค้า ส่วนคอลัมน์ที่เป็นตัวเลขเราจะมาที่ Drop Filter File Here เราใช้เมาส์คลิกซ้ายแล้วก็ลากขึ้นไปเหมือนกัน ตอนนี้เราได้เป็นคอลัมน์ที่เราต้องการแล้วนะคะ จะเป็นชื่อสินค้าและยอดขาย ซึ่งเป็นยอด เอ่อ ยอดขายทั้งสำนักงานใหญ่ จากนั้นเราจะไปที่คำสั่งไฟล์ Customization ที่ด้านขวา เรามาเปลี่ยน Row Area เป็น Column Area แล้วก็เลือกเมนูเป็นเดือนขีดตัวเลขวันที่เอกสาร ดับเบิลคลิก เราก็จะได้ Layout อย่างที่เราต้องการโปรแกรมจะเอาไฟล์ที่มาแสดงเป็นเดือน สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด สิบ แสดงรังรูปนะคะ ตอนนี้เราจะ Export ข้อมูลนี้เป็นไฟล์ชนิดต่างๆ ในที่นี้เราจะ Export เป็นไฟล์ชนิด Excel เราจะมาที่ Main Menu ค่ะ แต่ตอนนี้เราจะเลือกเป็นใช้คำสั่ง Grid นะคะ เลือกเลือก Export Document จะสามารถ Export เป็นไฟล์ชนิดต่างๆได้ แต่ในที่นี้เราจะเลือกเป็น Excel Document โปรแกรมจะเอามาไว้ที่ Excel Document เราเปลี่ยนชื่อไฟล์เป็น บี ไอ เอส โอ ศูนย์สาม กดปุ่ม Save นะคะ ไฟล์ที่ได้ก็จะเป็น type เป็น .xls ค่ะ โปรแกรมก็จะถามว่าต้องการเปิดไฟล์ Export หรือไม่ กดปุ่ม Yes ค่ะ เพื่อตรวจสอบไฟล์ที่เรา Export ไปว่าหน้าตาเหมือนที่เราต้องการหรือไม่ ถ้า ตอนนี้เราจะได้ Layout เป็นรายงานจริงนะคะ ไม่ใช่ Layout เป็นรายงานการวิเคราะห์การขาย ของบริษัท Crystal Formula ชนิดสินค้า เราจะเอาหมดมาหมดทุกชนิดจะเป็น ชนิดสินค้าสำเร็จรูปถึงชนิด R ข้อมูลการขายตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เราสั่งพิมพ์วันที่ ยี่สิบสาม เดือน เก้า สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มาดูที่ชื่อสินค้า เคส พี ซี Slim หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะคะ ตอนนี้เราทำการออกแบบ Layout ที่หนึ่ง คือ Layout ของยอดขายของสินค้าเปรียบเทียบ ในแต่ละเดือนเสร็จแล้วค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วเราจะกดปุ่ม Escape เพื่อออกนะคะ จากนั้นเราจะกลับมาที่หน้าจอ ให้เลือกช่วง บี ไอ ค่ะ อันนี้เป็นการเสร็จ การทำ บี ไอ Layout ที่หนึ่งนะคะ